เอาละครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ Toyota ครับผม Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition
นะครับผมคันนี้มากับสีดำนะครับผม
นะครับ ใช่ครับเป็น
ดูๆเลย
เป็นตัว Minor Change แล้วไฟหน้าจะเป็น Minor Change แล้ว
ครับผมแล้วก็สปอตไลท์เป็น
นะครับ
minor change นะครับแล้วกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมเดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับ
ใช่ครับ นะครับเดี๋ยวพามาดูรอบคันนะครับผมมาที่ล้อกันเลยครับผมนี่ครับลงแม็กให้แล้วนะครับ
ล้อสิบแปดนะครับผมใหม่ๆเลยนะฮะยางใหม่ล้อใหม่นะครับ
ใช่ครับนี่ที่จับจะเป็นลงดำๆอย่างนี้ด้วย
อันนี้เป็นตัว Z Edition นะครับโป่งจากโรงงานนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีโป่งนะจะเรียบๆเลยอันนี้จะมีโป่งมาเราจะใส่ล้อกว้างปุ๊บมันก็จะมารับกับล้อพอดีนะฮะอันนี้คือเป็นตัวแต่งของทางโตโยต้าเลยดีกว่าเป็น
นี่ครับ ใช่ครับนี่
Z Edition นะครับผม
ใช่ครับบางคนอยากรู้ว่า Z Edition ต่างกันตรงไหนใช่ครับ
โป่งหน้าโป่งหลังนะครับใส่ล้อกว้างล้อก็ไม่ยื่นนะครับ
ท้ายนะครับผมจะมีไฟเบรกทั้งหมดสามดวง
โลโก้นะครับ Hilux Revo ครบนะครับผมฝั่งนู้นเป็นโตโยต้านะฮะ
ใช่ครับแม็กไลเนอร์ก็ของ Toyota นะครับ
ใช่ไลเนอร์ใหม่กิฟนะครับผมรถไม่มีเกิดอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำนะครับ
ใช่ครับทางร้านการันตีให้เรื่อง
การันตีว่า body เดิมจากโรงงานนะครับผม
สวยจัดจัด
อ่ะไปดูข้างในกันดีกว่าก่อนขึ้นรถทุกครั้งนะครับผมโตโยต้าจะมี safety ก็คือถ้าไม่เหยียบคลัตช์สตาร์ทไม่ติดนะครับผมนี่ครับต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับถึงจะสตาร์ทได้
นี่ครับ
ข้างในเป็นภายในดำนะครับผมเบาะเป็นผ้านะครับผมรุ่นนี้เป็นเกียร์หก speed เอ็ม ที นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับหน้าจอ touch screen นะครับผมบลูทูธ ยู เอส บี iPod วิทยุได้หมดนะครับผมมีทุกอย่างนะฮะ Revo นะครับผมจะมีปุ่มนะครับ Eco นี่คือตัวประหยัดน้ำมันนะครับส่วน Power นี่ก็คือจะเน้นแบบการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับผมก็คือแรงขึ้นอันนี้ก็ประหยัดอันนี้แรงขึ้นนะครับเห็นผลเลยนะครับสองปุ่มนี้ชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในข้างหลังกันครับ
เอาละครับแล้วผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่ากว้างๆเห็นๆเลยนะครับ
ไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้ากิโลนะครับนี่ไฟ
ไฟโคตรน้อย
ไฟไม่มีโชว์นะครับเลขคงเลขเครื่องไม่มีโชว์เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมว่าเดิมแค่ไหนนะคานหน้าเดิมนะครับผมเครื่องเดิมสนิทมีท่อแค่ชุดเดียวนะ
โอ้
คันนี้เป็นท่อเลสทั้งเส้นนะครับผม
ใช่ครับ
ลูกค้าเก่าเขาเดินมาแต่คือเครื่องเดิมนะไม่ทำอะไรเลยมีท่ออย่างเดียวท่อเลสทั้งเส้นเลยเสียงใสๆเลยครับไม่ดังไม่โวยวายนะครับ
จุดอาร์คจากโรงงานมีทุกจุดนะครับ
ใช่ครับเม็ดอาร์คครบนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ
เดิมๆทั้งนั้นเลยครับ
รุ่นนี้มี เอ บี เอส นะครับผม
ถึง
สวยจัดคันนี้ใครจะออกป้ายแดงแนะนำเลยนะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกดีกว่าคนที่จะออกป้ายแดงแล้วก็ได้รถสวย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม้นี่คือแบบโอ้โหน้อยๆเลย
เนาะ ไม่น้อยไม่หมื่นหนึ่งนี้คือแทบไม่ได้ใช้เลยดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขี่ไปตลาดแป๊บเดียวก็ถึงแล้วหมื่นหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ
ผ่อนไปแค่ เก้าพันสามร้อย เท่านั้นเองครับผม
เก้าพันสามร้อย นะครับผม
ใช่ครับสภาพป้ายแดงครับ
นะฮะ ผ้าป้ายแดงไม่น้อย
ใช่ครับ
ปีใหม่ตัวแต่งท่านดิจิทัลจะใส่ล้อล้นล้ออะไรได้เลยโป่งมีรองรับแล้ว
โอ้ ใช่ครับ
นะครับ
คันเดียวจบนะครับ
ใช่
เอาแล้วครับ แล้วถ้าใครสนใจคันนี้นะครับผม เราสองคนก็ขอฝากเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้หน่อย
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ด้วยแล้วกันนะครับสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด นะครับ
ครับผมผม ศูนย์ เก้า ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า นะครับผม
สนใจนะครับผมติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม
ใช่ครับ รถสภาพเดิมๆแบบนี้รอช้าไม่ได้ครับต้องรีบฮะ
หายากผมบอกเลยสวยๆเนี่ยฝาโปร่งไม่ขยับนะครับ body เดิมใช่ใบหมื่นด้วย
ไม่หมื่นเดียวอะครับ ใช่
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เอาละครับ ครับผมสวัสดีครับ